ครับก็มาถึงเรื่องที่เป็นไม้เบื่อไม้เมา ของคุณครูปฐมวัยหลายคนนะครับ ไม่ใช่ทุกคนนะ หลายคนก็บ่นกับผมอยู่เป็นประจำว่าเด็ก ปัจจุบันนี้อารมณ์เขาแปรปรวนมากนะครับ เอาแต่ใจ แล้วก็หุนหันพลันแล่นนะครับ พูดยากนะครับ พูดยากงอแงนะครับ คือทุกอย่างที่เป็นปัญหานะครับมาพลั่งพลูให้ผมฟัง ในแต่ละวันก็เยอะพอสมควร ผมว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์นะครับ อารมณ์ เวลาที่เราจัดกิจกรรมเนี่ยควรจะคำนึงด้วยว่า เอ๊ะเราจะพัฒนาเรื่องอารมณ์ของเด็กนะครับ อย่างไร นะครับ เด็กก็คือเด็กนั่นแหละครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าให้เขาสามารถที่จะจัดการกับอารมณ์ของเขาได้ในเวลาอันสั้นนะครับ รวดเร็วนะครับ ให้สามารถที่จะกลับมาสู่โหมดปกติได้ในเวลาอันสั้น อันนี้คือหน้าที่ของเราครับ เป็นหน้าที่ของเรา แม้ว่ามันจะเป็นหน้าที่ที่ค่อนข้างจะยากนะ แต่ว่ามันก็ท้าทายแหละนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ในหนังสือเล่มนี้เขาให้คำแนะนำเอาไว้ดีเลยแหละนะครับ บอกว่า ในการที่จะ จัดกิจกรรมแล้วก็เสริมสร้างพัฒนาการทางด้านอารมณ์ของเด็กเนี่ยนะครับ เขาบอกว่า กิจกรรมการแสดงออกทางอารมณ์นะครับ ก็ควรจะทำ จัดให้เด็ก ได้มีการแสดงออกทางอารมณ์ผ่านการ เล่นละคร การเต้นหรือการร้องเพลง นะครับ ซึ่งจะช่วยให้เด็กได้เรียนรู้การแสดงออกและการรับรู้ถึงอารมณ์ของตนเองและก็ผู้อื่น ผมว่า ร้องเพลงเนี่ยนะครับ ผมว่าครูหลายคนผ่านนะ โดยเฉพาะครูปฐมวัยเนี่ยเก่งเรื่องพาเด็กร้องเพลงอยู่แล้วนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ เด็กบางคนก็ไม่ถนัดที่จะร้องเพลง อาย ขวยเขิน แล้วก็ ยากมากนะครับ คือตีดีกว่า ตีหนูดีกว่า ที่จะให้หนูไปร้องเพลงอย่างเงี้ยนะครับ มันก็อาจจะเพิ่มกิจกรรมอื่นๆเข้ามานะครับ ให้มันครอบคลุม สไตล์ของเด็กได้มากยิ่งขึ้น ก็จะช่วยทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาอารมณ์ของเด็กได้ เช่นกันนะครับ หลากหลายวิธี การเล่นละคร การอะไรพวกนี้ การแสดงต่างๆนะครับ พวกนี้ ก็ใช้ปนกันไปนะครับ เพื่อที่จะให้มันครอบคลุมกับเด็ก หลายๆประเภทนะครับ การทำกิจกรรมกลุ่มนะครับ เขาแนะนำว่าส่งเสริมให้เด็กทำกิจกรรมกลุ่ม กิจกรรมร่วมกับเพื่อน อย่างเช่น การเล่นเกมเป็นกลุ่ม หรือการทำงานศิลปะร่วมกัน ซึ่งจะช่วยให้เด็กได้เรียนรู้การทำงานร่วมกับผู้อื่น แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ทางสังคมอีกด้วย ก็มันเป็นกิจกรรมซ้ำๆนั่นแหละครับ เราจะเห็นว่ากิจกรรมหนึ่งๆมันสามารถที่จะพัฒนาอะไรได้หลายอย่างนะครับ ทั้งสติปัญญาทั้งอารมณ์นะครับ สามารถที่จะทำได้ เหมือนกับแบตมันจะหมดนะ นอกจากนั้นการเล่าเรื่องแล้วก็การอ่านหนังสือนะครับ เลือกหนังสือที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับอารมณ์ และความรู้สึกเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ แล้วก็เข้าใจอารมณ์ต่างๆผ่านตัวละครได้นะครับ หนังสือมันก็จะมีหลายประเภทนะครับ หนังสือที่บิ้วอารมณ์หน่อย ก็จะทำให้เด็กได้เรียนรู้นะครับ ผ่านตัวละครว่าเขารู้สึกยังไง และเขาจัดการกับอารมณ์ของเขายังไงนะครับ เด็กก็จะได้เรียนรู้ผ่านการอ่านหรือการเล่าเรื่องนั้นด้วยนะครับ ทำกิจกรรมที่ส่งเสริมความเห็นอกเห็นใจอันนี้สำคัญมากนะครับ อย่างเช่นการช่วยเหลือผู้อื่นในกิจกรรมต่างๆ การทำงานด้านอาสาสมัคร ซึ่งจะช่วยให้เด็กได้เรียนรู้ถึง การเห็นอกเห็นใจผู้อื่น อันนี้สำคัญ อยากให้ทำเยอะๆครับ ปัจจุบันนี้คนเรา ค่อนข้างจะเห็นแก่ตัวมากกว่าเห็นแก่คนอื่นนะครับ คือ ผมว่าส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งมันก็ปัญหา ด้านเศรษฐกิจสังคมอะไรเยอะแยะไปหมดแล้วประเดี๋ยวประดาเข้ามา ทำให้คนเราเนี่ยหัวร้อน เร็วมาก ไม่พยายามที่จะเข้าใจปัญหาของคนอื่น ไม่พยายามที่จะเข้า อกเข้าใจคนอื่น มองแต่ ประโยชน์ส่วนตัวมองแต่ ตัวเองจะเสียประโยชน์ยังไงนะครับ อันนี้ถ้าเราฝึกได้นะครับ มันก็ จะเป็นประโยชน์สำหรับเขาในภายภาคหน้านะครับ ส่งเสริมเรื่องของสมาธิอันนี้ผมเห็นด้วยเลยนะครับ การทำสมาธิการฝึกหายใจก็จะช่วยให้เด็กสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ ควบคุมคิดของตัวเองได้ แต่อย่าลืมนะครับว่าสมาธิของเด็กอาจจะไม่เหมือนของผู้ใหญ่นะครับ เพราะว่าเด็กอาจจะมีความอดทนในการมานั่งสมาธิในการพิจารณาลมหายใจของตัวเองเนี่ยได้ไม่นานนัก ดังนั้นมันก็อาจจะมี กิจกรรมอื่นๆ คุณครูก็ดีไซน์ออกแบบมาทำยังไงกิจกรรมอะไรบ้างที่มันสอดรับกับวิถีชีวิตของเด็กในระดับนี้ในวัยนี้นะครับ อาจจะเป็นการผมเคยไปดูงานที่บางโรงเรียนเขาทำเป็นรอยเท้าเอาไว้ แล้วก็ให้เด็กเดินตามรอยเท้า พยายามให้เท้าวางลงกับรอยเท้าที่เขาวาด บนผืนซีเมนต์นะครับ ให้ได้เป๊ะที่สุด เด็กก็จะโฟกัสจดจ่อมีสมาธิกับการค่อยๆวางเท้าลงไปตามรอยที่คุณครู ระบายสีเอาไว้ แบบนี้ผมว่ามันก็นำไปสู่การมีสมาธิได้เหมือนกัน ไม่ต้องไปนั่ง เพราะบางทีเด็กนั่งได้ไม่นานไม่ทนหรอกครับ เพราะว่าอีกหน่อยๆเขาก็หงุดหงิดงอแง แต่การแบบนี้มันเหมือนเป็นการเล่นไปในตัว แต่ขณะเดียวกันเขาก็ได้ฝึกสมาธิไปด้วยนะครับ ลองไปหาดูนะครับ ผมว่ามันมีตั้งหลายวิธีนะครับ แล้วอีกอย่างก็คือว่าสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัยนะครับ การสร้างสภาพแวดล้อมที่เด็กสามารถแสดงออกทางอารมณ์ได้อย่างอิสระนะครับ โดยไม่มีการตัดสินหรือการวิจารณ์ ก็จะช่วยให้เด็กมีความมั่นใจในการแสดงออกได้ มันสำคัญจริงๆนะครับ หลายคนนะครับ หลายคนเลยแหละนะครับ ที่พยายามจะไปทำร้ายจิตใจของเด็กในเรื่องนี้นะครับ ไปบูลลี่เด็ก ไปต่อว่าเด็ก ทำให้เด็กขาดความมั่นใจนะครับ บางคนนี่เขาไม่แสดงอะไรออกมาให้เห็นต่อไปเลย เพราะว่าถูกแค่คำคำเดียวที่ครูตำหนิครูต่อว่าให้ในวันนั้น เขาจำไปจนวันตายเลย แล้วก็เป็นตราบาปในตัวเขาด้วยนะเพราะว่าคำบางคำเนี่ยมันจะถูกฝังอยู่ในจิตสำนึกของเขาเองว่าเขาไม่ใช่เขาทำไม่ได้ เขาเป็นคนที่ไม่ดีพอสำหรับเรื่องนี้ ซึ่งผมว่าอันนี้อันตรายมากนะครับยังไงก็ฝากเลยว่าเวลาที่เราอยู่ในห้องกับเด็กอยู่ในคุยกับเด็กเนี่ยเด็กควรจะปลอดภัยที่เขาจะแสดงความคิดเห็นปลอดภัยในการที่จะแสดงออกนะครับ ไม่ควรจะเป็นพื้นที่ที่ถูกเพ่งเล็ง ถูกตรวจตาถูกตำหนินะครับ เพราะว่ามันไม่ดีต่อทุกสิ่งทุกอย่างเลย ในการเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตของเด็ก โอเคสำหรับวันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ